สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ และเบื้องหลังบรรยากาศแบบสวยๆ และบอกเลยว่า คลาสสิกคลาสใจเลยนะคะบาโว บาโวเลยนะคะ และเป็นนี่ เดี๋ยวก่อนจะไปจอดูตรงอื่น ตัวท็อปเลยค่ะ ปั๊มเฮดไลน์สกอตแน่นอนว่าเป็นเครื่อง Power Star นะคะ ที่เป็นลอนๆ และ ID เหลี่ยมนะคะ ยังไม่หมดเท่านั้นท็อปบาโวคันนี้ เป็น เกียร์กลางและมี torque ไม่จบเท่านั้น และเป็นท้ายใหญ่ด้วยนะคะ ท้าย 40 นะคะ เพิ่มเติมมีแค่นี้เลย คันเร่งเท้านะคะ แล้วก็มีแค่ที่จับแท่นแบตเท่านั้นนะคะ นี่คือตามสภาพเดิมๆเลยนะคะ แน่นอนว่าบาโวหรือ 10S นี่นะคะ เป็นคันหน้าคาราโลนะคะ ยางเขาคือเดิมเลยนะคะ รถนะคะคือสีเดิมๆที่มาจากเมืองนอกเลย และเป็นรถที่ไม่เคยใช้งานในประเทศไทยนะคะ ดูไกลๆคือจึ้งมากคือสีนึกว่าทำกันมาเลยทีเดียวนะคะ นี่คือสติกเกอร์เดิมๆที่หล่อเฟี้ยวมากบาโวเบาใจ และต้องขอบคุณลูกค้านะคะ จากลพบุรีค่ะกำลังจะเดินทางไปช่วยโกยเงินโกยทองที่ลพบุรีนะคะทางด้านหลังนะคะ 16.934 คือดอกยางสวยมาก อันนี้คือเดิมๆของเขาเช่นเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าแบบ จะเดิมเดิมแบบเดิมๆคือเทพแบบเทพมากเลยคันนี้ หลังคาเดิมอะไรเดิมนะคะอย่าง 10 นะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ หรือบาโวเนี่ยจะไม่ค่อยมีกระบอกเสื้อยกมาคันนี้ก็ไม่มีเช่นกันแต่แบบ อย่างที่เห็นจ้ำตูด หรือตัวขอลากท้ายนะคะ เขาค่อนข้างสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะ เบาะเดิมอะไรเดิม มีไฟอยู่หนึ่งข้างนะคะ ที่ติดตั้งใหม่ๆ เพราะว่าตอนมาเขาไม่มีมานะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันดีกว่าค่ะ แบบ original เดิมๆ ที่กำลังจะไปลพบุรีนะคะ ว่าเขามีความหล่อเท่ สไตล์คลาสสิก ที่เป็นแบบ 90 แรงม้าขึ้นไปเนี่ย เป็นยังไง ตามกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้องเรียนนะคะว่าเขามี torque ด้วยนะคะคันนี้แล้วเป็นลายสกอตและเป็นท้ายใหญ่และคันหน้าคาราโล 10S บาโวคันนี้นะคะ พร้อมที่จะไปลพบุรีนะคะ กดเองกดเองเลยนี่คือตามสภาพนะคะ แน่นอนว่าเก็บรถศูนย์ให้เช็คระบบให้สองเพลาเขาก็ต้องมีการ test แล้วไฮดรอลิกก็มีการ test ด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอดูไฟหน่อย แน่นอนว่าระบบไฟนะคะ ก็จะมีการเช็คให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นเดิมๆนะคะ อย่างที่เห็นปกตินะคะ ก็จะมีเก็บสีให้อย่างกระจังหน้า อันนี้ก็คือเป็นเดิมๆเขาเลย ยางเดิมอะไรเดิมเลยค่ะ แล้วขอบสวยมาก นานๆที่จะมีมาเป็นยางใหญ่นะคะ อ่ะดูด้านนี้นิดนึงไฟก่อนนะ ด้านหลังนะคะ ไฟเลี้ยวไฟอะไรเรียบร้อยทั้งหมดนะคะ อ่ะส่งผ่านสักนิดนึง เดี๋ยวน้องช่างไม่ได้ยิน ฟังส่งผ่านส่งผ่าน ยังไม่ติดยังไม่ติด โอ้ยเลิศสวยงาม อ่ะขอดู PTO กันก่อนเลยแล้วค่อยจะไปไฮดรอลิกนะคะ อย่างคำว่าตัวนี้เรียบร้อยเดี๋ยวก่อนดู อย่างไฮดรอลิกนะคะ เรามีการใช้ผ่านนะคะ ในการทดลองนะคะ ว่าหางเราไม่ได้เต้นอะไรขนาดนั้นนะคะ ตกขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีการส่งคลิปส่งใจไปให้ลูกค้านะคะ ได้ดูระบบกันเรียบร้อยก่อนโอ้ นี่เขาเรียกว่าเหมือนตัดริบบิ้นกันเลยทีเดียวนะคะ เขาเป็นเชือกลอยกันไว้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนนี่สดๆร้อนๆเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะนอกจากว่าสตาร์ทเครื่องอย่างที่ได้ยินนะคะ เดี๋ยวเราจะ test ต่อนะคะว่า เฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนนะคะ อย่างที่เรียนนะคะสองพอก็ต้องมีการเช็คนะคะ แล้วย้ำนะคะว่า สีเดิมจริงๆ หล่อแบบหล่อมากนะคะ ยิ่งดูไกลๆนี่นะ เรานึกว่าแบบทำสีอย่างดีเลยก็ว่าได้นะคะแต่นี่คือสีเดิมของเขานะคะ ก็จะมีถ้ามาดูใกล้ๆก็จะมีร่องรอยบ้างนะคะ แต่อย่างที่เรียนนะคะ ก็คือเป็นเก่านอกนี่ไม่เคยใช้งานในไทยและไม่ได้ทำสีอย่างดีนะคะ แต่บอกดูไกลๆบอกเลยว่านึกว่าใหม่จริงๆอ่ะอีกนิดนึงอ๋อที่มีเพิ่มก็คือ ตัวคันแรกงานนี้นะคะ ที่เป็นของไทยเพราะของนอกมาเขาไม่ได้งามวิ่งนะ นอกนั้นคือเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ อย่างที่เรียนไป หล่อจริงอ่ะเดี๋ยวรอกันอีกสักครู่นะคะ ลูกค้าอาจจะบอกว่าทำไมคันนี้ไม่ได้เห็นคือเนื่องจากว่า เขาลงมาปุ๊บเราโพสต์นิดหน่อยแล้วพอดีว่าก็จะมีเขาเรียกว่าคู่หูคู่ใจนะคะ มารับไปลพบุรีนะคะ ก็เลยไม่ได้เห็นคลิปแนะนำนะคะ กลายเป็นคลิปที่ว่าส่งรถส่งใจแล้วนะคะ ส่งไปโกยเงินโกยทองแทนเนาะ <coughs> อีกนิดนึงน่าจะฟังเสียงกันชัดนะคะต้องขออภัยเนื่องจากว่าวันนี้เสียงหาย เลยอาจจะอุอี้นิดนึงนะคะ ยังไงพยายาม เรียกว่าเปล่งเสียงออกมาให้ได้ยินกันอยู่นะคะเดี๋ยวลงไปดู ระหว่างรอนะคะ ที่น้องช่างกำลังเก็บเขาเรียกผูกโซ่ผูกใจอยู่นะคะ อีกคันนี้ก็จะเป็น 10S เช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยส่วนใหญ่นะคะตระกูล 10 ของช.ด่านช้าง สีไม่ต้องเลย ระบบคือดีมาก เพิ่มเติมก็จะมีเป็นตระกูลหมายถึงอย่างเช่นแต่ละคันนะคะล้อไม้ใบมีดไม้หางไม้นะคะ ที่ถามกันนะคะเดี๋ยวกลับวนเข้าไปก่อนระหว่างรอ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เราจะดูแบบปกติเดินหน้าถอยหลังไปก่อนเลย เพื่อจะเขาเรียกว่าเช็คระบบทั้งหมดนะคะ อ๋อน้องไม่ได้ถอยน้องจะเดี๋ยวดูว่าน้องเขาจะยังไง เรียกว่าลองทุกเกียร์นะคะ ลองทุกระบบนะคะ ให้มั่นใจได้ว่าเราไปโกยเงินโกยทองนะคะ โอ้ย เสียงท้องใจใจจริงๆ นิดนึงอีกนิดนึง ตามกันอีกนิดนึง ลูกค้าบอกวิ่งอยู่แถวไหนวิ่งกันอยู่แถวนี้แล้วค่ะ แล้วคือรถแรงอะเนาะ เดี๋ยวรอกันอีกสักครู่นะคะ ว้าว คือถ้ามาเห็นของจริงนี่คือสุดยอดเลยแต่คันนี้นะคะยังไงไปตาม <laughs> ไม่ใช่ไปตามไปเขาเรียกว่าไปเป็น FC กันได้ที่ลพบุรีนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะ ย้ำอีกนิดนึงก็ทักทายกันไปได้นะคะขายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะแล้วกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube ให้พวกเราด้วยครับ ตัวจริงที่นี่ที่เดียว ช.ด่านช้างกรุ๊ปครับ เป็นไงบ้างคะนี่คือคลาสสิกนะคะเดิมๆเรียกว่าเดิมเดิมแบบเดิมๆเลยนะคะยกเว้นแค่มีคันเร่งเท้านะคะแล้วก็แบตเตอรี่ใหม่ที่เห็นไปนะคะมีต้องเรียนอย่างนี้นะคะคำว่าเดิมๆเก็บรถซูมให้นะคะเช็คระบบให้นะคะอย่างที่เห็นแล้วก็อย่างที่มีการ test รถให้ด้วยนะคะว่าพร้อมที่จะไปโกยเงินโกยทองนะคะที่ลพบุรีนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องสุดหล่อบาโวเบาใจคันนี้นะคะหรือว่าคันไหนๆนะคะหรือว่าเป็นเช็ค 100% ก็จะมีการเก็บงานเช็คระบบให้ทั้งนั้นนะคะยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะคะอ๋อลูกค้าบอกว่าแล้วคันอื่นล่ะแล้วคันอื่นสามารถทักได้นะคะขายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage นะคะส่วนอะไรนะคะเราก็จะแนะนำไปนิดนึงนะคะจะเป็นชอด่านช้างอะไหล่รถไถฟอร์ดและเครื่องอัดฟางนะคะย้ำนะคะว่าเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะเหงาเงาเบื่อเบื่อ TikTok เราได้นะคะ IG แล้วก็มีลูกค้าบอกว่าไม่ฉันอยากโทรหาเธอได้เลยนะคะยินดีนะคะ063นะคะ926 4156นะคะย้ำนะคะ063 926 4156เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ลูกค้านิดนึงนะคะเนื่องจากว่าเสียงวันนี้ไม่ค่อยชัดเจนแต่รถคือชัดเจนอยู่ในใจมากส่วนฝ่ายอะไรนะคะจะเป็น092 664 4964ย้ำนะคะ092 664 4964นะคะอ๋ออีกนิดนึงเป็นกำลังใจให้พวกเรากดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ใช่แค่กำลังใจเล็กๆเขาให้พวกเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะเพราะบางครั้งก็อาจจะมีไลฟ์สดเซอร์ไพรส์ไปอย่าง ที่ผ่านๆมานะคะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะวันนี้ก็ฝากบาโวอีกหนึ่งคันนะคะ 10S นะคะตัวท็อปไปลพบุรีแล้วก็ฝากชอดันช้างในอ้อมใจลูกค้าทุกท่านวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ
มาชอด่านช้างแล้วหิวข้าวไม่รู้ไปไหนนะคะ แนะนำค่ะไร่ชมอินนะคะ เปิด 11 โมงนะคะ ถึง 2 ทุ่มนะคะ แน่นอนว่าไร่ชมอินนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะร้อนเหมือนชอด่านช้างหรือเปล่าเพราะด้านในนะคะกลางวันนะคะ มีที่ร่มนะคะให้เราอยู่ได้นะคะ ส่วนตอนเย็นนะคะ ดูได้ค่ะบรรยากาศแบบนี้นะคะพร้อมอาหารบนโต๊ะและรู้นี่คือเมนูแนะนำก่อนเลยนะคะ หมูกรอบกรอบจริงไม่จริงต้องมาลองนะคะ ไร่ชมอินหยุดทุกวันพุธเท่านั้นแหละค่ะ